ขยับไปใกล้ๆ เออ นั่นแหละขยับไปใกล้ๆ โอ้ นั่น อันนี้ปลาอะไรอัญญา ปลาอย่าง ปลาดุก <laughs> เอาให้มันกินให้อิ่มหน่อย เร็วๆเร็วๆอึ๊บ โอ้ ไปบ่อนู้นด้วย ไปบ่อนู้นด้วย ไปบ่อนู้นด้วยนู่นนะนู่นนะ ไปทางนู้นดู ฮะ บ่อ อุ้ย เอาบ่อนี้แหละ บ่อนี้แหละมา เอาบ่อนี้แหละ เอาไปให้มันหน่อยนึงไป ไปดูมันไอ้นี่ดิ ไปดูมันเต้นดิ
ไหนอ่ะ
นี่ไง นี่ไง ระวังตกบ่อเด้อ นี่ นี่ ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ใช่ ยืนตรงนี้ เออ อ่ะ โยน โอ้โห นิ่งเลย <laughs> พอพอพอ เอาไปไว้บ่อโน้น เอาไปไว้บ่อโน้น มันอิ่มแล้วอ่ะ บ่อนี้อ่ะ บ่อนี้ให้แล้ว ใช่ไหม ไป ไปบ่อโน้นเด้อ อีกบ่อหนึ่ง มาทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ ไปบ่อเก่าเหรอ ไปบ่อเก่าไป อ้าวนั่นแหละ
ไม่ก่อน
นี่ไง นี่ไงบ่อเก่าบ่อนี้แหละอะ ปุ๊บ ว้าว
พอนี้กินอ่ะ
เออ เขาหิว เขาหิว ว้าว อันนี้ปลาดุกเลี้ยง ปลาดุกเลี้ยงไว้ ใช่ไหม ปึ๊บ
ปลาปลาน่ารักนะ
น่ารัก
เอาแล้ว
ไประวัง อันนี้ นี่ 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 ป่าข้าวโพดอยู่นี่ ไปดูป่าข้าวโพดสีสูงยังเนี่ย เห็นไหม ว้าว ว้าว อัญญาพาเที่ยวชมสวน วันนี้ชมสวน กี้มาแม่ มาดู มาดู อะไรนะ ทำไม
จับนะ
ไหน ไหน
แล้วแล้วมันจะกัดได้ไหม
กัดได้ เราเอามือหย่อนไปสิ เราเอามือหย่อนสิ ดูหมูแดง หมูแดงมาดูปลา ไหนเอามือหย่อนสิ มันมาหาไหม เอานิ้วหย่อนเร็ว จุ่มจุ่มจุ่ม ใช่ ไหน
ไม่มาหาหรอก
เอาหมูแดง ดูหมูแดง หมูแดง หมูแดง
วันนี้นะคะ มาหาพี่อ้ำมันจะมีปลาเยอะๆมัน มันก็ก็เลยกินจะอ้ำอ้ำอ้ำเลยมันมันก็เลยใส่
<laughs>